สวัสดีครับคุณอานนท์
สวัสดีครับ
ครับ
ครับวันนี้พวกเราศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับ ได้นำผู้เสียหาย ที่ซื้อวัตถุมงคลจากออนไลน์
ครับ
จากเจ้าของช้าง
อืม
แล้วก็จากช้าง ที่อ้างว่าเป็นช้างเผือกช้างสำคัญ
ครับ
นะครับขณะนี้มีผู้เสียหายแจ้งความประสงค์กับเรามาเรื่อยๆ
ครับ
ในเมื่อมีการ สั่งซื้อจากทางออนไลน์ทางโซเชียลนะครับเราก็เลยต้องมาแจ้งที่ปอท.โดยศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับยังยึดหลักของกระทรวงมหาดไทยนะครับ จากหนังสือวันที่ 14 กันยายน 2566 นะครับ ลงนามโดยนายแมนรัตน์นะครับก่อนที่ ท่านจะเกษียณนะครับเนี่ย นะครับ ว่าช้าง เผือก ที่อ้างว่าเป็นช้างเผือกนะครับช้างพลายเอกชัยนะครับ ไม่ได้เข้าลักษณะ สำคัญแต่อย่างใดนะครับและหากมีผู้เสียหาย จากที่เราประกาศไปหากมีผู้เสียหายที่ ไปหลงเชื่อว่าเป็นช้างสำคัญเป็นช้างเผือกช้างที่จะถวายให้กับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วไปซื้อวัตถุมงคลมานะครับ ให้มาแจ้งความประสงค์กับพวกเรา นะครับวันนี้ มีผู้เสียหายหลายหลายคนนะครับมาแจ้งความประสงค์กับพวกเราเราก็เลยนำมาแจ้งที่ปอท.ครับ
ใครเป็นคนจำหน่ายครับ
ก็เจ้าของช้าง
อ๋อเจ้าของช้าง
พลายเอกชัย
ครับ
นะครับ
เขาขายทางผ่านทางอะไรครับ
ผ่านทางโซเชียล
เชื่อ
ครับ
มีการประกาศเลยบอกเราคงราคา
มีประกาศเลยครับมีประกาศเลยนะครับ
ราคา สูง
ก็ที่
มากน้อยขนาดไหน
ก็บางชิ้นเป็นหมื่น
รอ
บางชิ้นเป็นหมื่นบางชิ้นก็อย่าง เนี่ย มี ผ้าขาวชุบน้ำมันนะครับแล้วก็พร้อมด้วยขนช้างนะครับเขาติดราคาไว้ที่ 1,999 บาท นะครับ
อันนี้คืออะไรนะฮะ
อันนี้ก็คือ ผ้าขาวที่ชุบน้ำมัน
ผ้าขาวชุบน้ำมัน
อ้างว่าเป็น น้ำมันที่ตกจากพ่อพลายเอกชัย
อ๋อ
นะครับแล้วก็มีขนของ พลายเอกชัย
ครับ
นะครับนี่ ก็ 1,999 บาท
ราคา 1,999 บาท
ขนหนึ่งเส้น นะครับแล้วก็ มีคน ซื้ออย่างอื่นมาด้วยอย่างเช่นพวกเหรียญพวกอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ที่อ้างว่าเป็นของปู่แล้วก็ของ พ่อพลาย นะครับ แล้วก็ เรายังได้ถอดเทปนะครับ เทปใหม่ที่ อ้างว่ายังนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ที่อ้างว่าเป็นช้าง สำคัญช้างเผือก ช้างที่จะนำถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีผู้ หลงเชื่อเป็นจำนวนมากยังมีผู้หลงเชื่อเป็นจำนวนมากนะครับเรายังอ้างหลักฐานนะครับไม่ว่าคุณจะ ไปได้มาจากปี61 62นะครับแต่ว่าเมื่อปี6เนี่ย14 กันยา 2566 นี้นะครับ นายแมนรัตน์ อนุมัติมาแล้วนะครับจากคำขอของพวกเราศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับว่าให้ตรวจสอบช้างนายแมนรัตน์ ท่านเซ็นมาแล้วนะครับว่าไม่ใช่ช้างเผือกไม่ใช่ช้างสำคัญและช้างไม่เข้าลักษณะใดๆทั้งนั้นนะครับแม้แต่จุดเดียวยังไม่ได้เข้าเลยนะครับครับ
ส่วนไอ้ที่การจำหน่ายวัตถุมงคลตรงนี้ทางศปปส.ตรวจสอบดูแล้วมันเป็นมงคลไหม ถ้าใครเขาไปอุดหนุนแล้วเอาไป ครอบครองอุดหนุนไปแล้วก็เอาไปบูชาอะไรเงี้ย
คือในขณะนั้นเนี่ยนะครับ นายเจ้าของช้างเนี่ยนะครับ ลงโซเชียลลงโฆษณาแล้วก็ มีการพูดผ่านไลฟ์นะครับว่าช้างเนี่ยเป็นช้างเผือกช้างสำคัญช้างที่จะถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ มีการจำหน่ายขนมีการจำหน่ายน้ำมันที่ตกมัน
อ๋อ
มีจำหน่ายขนหาง
ครับ
แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆนะครับโดยมีชาวบ้านเนี่ยประชาชนหลงเชื่อ
ครับ
ว่าเป็นของวัตถุมงคลที่มาจากช้างพลายเอกชัย
อ๋อ
แล้วก็เป็นช้างสำคัญ ชาวบ้านประชาชนก็เลยไป หลงเชื่อไปซื้อ
อุดหนุนซื้อมาเข้ามา
นะครับ ไปอุดหนุนไปซื้อมานะครับเพื่อที่จะให้เป็นมงคลชีวิตแก่ตัวเอง
ครับ
และครอบครัวแต่ท้ายสุดแล้วเมื่อ มีหนังสือประกาศจากกระทรวงมหาดไทยและศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันเนี่ย ได้ประกาศผ่านเฟซว่าถ้ามันเกิดว่าใครอยากจะแจ้งความดำเนินคดี ให้มาแจ้งความประสงค์กับศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับวันนี้ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันก็เลยนำ พยานนำหลักฐานนำผู้เสียหายมาด้วย
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับ
มีจำนวนผู้เสียหายที่ติดต่อมามากน้อยแค่ไหนครับเวลานี้
ช่วงนี้ติดต่อมาเรื่อยๆครับแต่วันนี้มาประมาณสัก 3-4 คนครับ
อ่า
ครับ
โอเค ถ้าคน ที่เขาดูทางไลฟ์สดของทางฝั่งเจ้าของช้างตรงเนี้ย เขาก็ยังมีการเปิดจำหน่ายอยู่ถูกไหม
ยังเปิดอยู่เขาก็ยังขายอยู่ทุกวัน
ครับ
นะครับยังเปิดทั้งโซเชียลแล้วก็ยังมีการตั้งวางขายอยู่ที่ในศูนย์ของช้างนะครับที่ช้างอยู่นะครับครับ
ทางศปปส.อยากจะ ฝากไปถึงคนที่ หลงไปซื้อไปเช่ามาไปบูชาใช่ไหม
ครับก็สำหรับคนที่หลงไปเชื่อว่าเป็นช้างที่จะถวายพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เชื่อว่าช้างสำคัญนะครับถ้าบังเกิดว่าเห็น ทางข่าวของเราแล้วนะครับท่านอย่าไปหลงเชื่อนะครับเพราะว่า หนังสือและทางราชการเนี่ยเป็นสำคัญที่สุดนะครับอย่าไปหลงเชื่อแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีเมตตานะครับตามอัธยาศัยนะครับและแต่ความเชื่อของตัวเองก็สุดแล้วแต่นะครับส่วนที่ใครคิดหลงเชื่อว่าเป็นช้างพลาย แล้วก็เป็นช้างเผือกเป็นช้างสำคัญที่จะถวายให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับ ก็ ถ้าคิดว่าตัวเองถูกหลอกก็ให้มาแจ้งวัตถุประสงค์จากพวกเรานะครับ
สามารถแจ้งได้ตาม สำนักงาน สถานีตำรวจทั่วไปทั่วประเทศอยู่แล้ว
ถ้าท่านไม่มา
แต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้ทางสปส.ช่วย
ครับถ้าท่านไม่มาให้พวกเราช่วยท่านก็แจ้ง ได้ตามที่ท่านอยู่เลยนะครับตามสน.ต่างๆได้เลยนะครับครับ
ทำอะไรฮะ
ครับ ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันวันนี้ยื่นหนังสือให้กับทางท่านผู้การนะครับให้ตรวจสอบเรื่องวัตถุมงคล ที่ เหมือนจะหลอกลวงชาวบ้านใช่ไหมหลอกลวงชาวบ้านให้ซื้อวัตถุมงคลผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่อย่างไรนะครับ นี่คือ กระดาษขาวที่ไปซับน้ำมันช้างนั่นนี่คือขนช้าง นะครับ โอเคครับ